สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับ
破綻法。
ห้าคันพอวันนี้ชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ
ชื่ออิมค่ะ อิมเมจสุธิตาจาก Small Room ค่ะนามสกุล Small Room
แล้วทำไมอิมเมจมาโผล่กันแล้ววันนี้ ต้องมาคุยกันยาวมาก แต่อยากคุยกับคนที่ไม่ได้เป็นคนแบบเรียกว่าอะไรนะ ในอุตสาหกรรมรถยนต์
อ่าเอาว่าเอาว่าไม่มีความรู้ทางเทคนิคเลยดีกว่า
อ่ะงั้นจบรายการวันนี้ไปสวัสดีครับ
ไม่ไม่มีความรู้ทางเทคนิคแต่ว่าชอบดูชอบมองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีสเปคอะที่แบบรถที่ชอบอะ
เฮีย สเปค หมายถึงว่าเป็นสเปครถ
สเปคสเปคเหมือนสเปคแบบเออปกติเราจะชอบผู้หญิงแบบแนวแนวนี้
อืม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 
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มองเหมือนสสเปคความชอบ
เหมือนมอง เหมือน อ่าเหมือน preference อย่างเงี้ยเออก็คือว่าเราชอบรถเหลี่ยมๆแบบว่าไม่ชอบที่มันโค้งมนอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบแบบที่มันดูแข็งแข็งอะ
อ่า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  เวลามองแล้วรู้สึกชอบ
รู้สึกชอบใช่ค่ะ
เป็นทางอารมณ์ซะมากกว่า
ใช่ใช่เป็นแบบไม่รู้อธิบายไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าชอบ
อากลับมาเท้าความว่าทำไม Image มานั่งอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้ว Image เขาชอบรถมานานแล้วครับ ซึ่งผมได้ล่วงรู้ความลับนี้เพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ย้อนกลับไปดู เอ็ม วี Image ทุกตัวครับ มีรถทุกเพลง
เก่าด้วย
มีแค่เพลงเดียวที่ไม่มีรถก็คืออันนั้นถ่ายในบ้าน ซึ่งจริงๆแล้ว Image เป็นคน request เหรอ
ก็ไม่เชิงนะแบบว่าเหมือนผู้กำกับแต่ละคนที่มาทำให้เขาก็คงจะชอบอ่ะเขาก็ใส่มาแล้วเขาก็แบบเออโอเคไหมเราก็อ้าวเออก็โอเคนี่
ชอบรถกันอยู่แล้วด้วย คือคือคนรอบตัวก็คือชอบรถอยู่แล้วด้วย หมายถึงว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี ต่างๆ
ใช่ใช่
เอ็มวี
อ่า
ใจเย็นนะครับ อันนี้ขายของเป็นพิเศษ ลองย้อนกลับไปดูมันจะมีฉากหนึ่งที่มี มันมีหลายฉากเลยแหละที่มีรถ มันเป็นวอลโว่วอลโว่เก้าสี่ศูนย์ครับ
ใช่มันคือรถอะไร
รถคันนั้นสวยมาก ไม่รู้รถใครโคตรเท่เลย เอ้ย ล่าสุดปล่อยเพลงใหม่ ชื่อเพลงอะไรครับ
ใช่ชื่อเพลง บี เอฟ เอฟ
บี เอฟ เอฟ แปลว่า Best Friend Forever
ถูกต้อง
หรือ Boyfriend Forever
Best Friend Forever คือมันเป็นเพลงที่ friend zone นั่นแหละแบบว่าเราไม่คบกันแบบแฟนนะบอกเพื่อนคนเนี้ยแบบคือเรารู้ว่าเราชอบกันแต่ว่าเราไม่คบดีกว่าเพราะว่ามันแบบบางทีมันเสี่ยงสำหรับเราบางคนก็คิดว่าไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องจากมุมมองของคนที่คิดว่าไม่คุ้ม
อืม อ่าอ่าอ่า ซึ่ง เอ็ม วี ก็โหดเหมือนกันครับ ถ่ายที่ต่างประเทศหมดเลย
เอ็ม วี ถ่ายที่อเมริกา
ถ่ายที่อเมริกาแล้วรถ
ถ่ายด้วย iPhone
ถ่ายด้วย iPhone ครับ แล้วรถที่อยู่ในนั้นทั้งเรื่องก็คือ บี เอ็ม อี เก้าสาม ครับ เปิดประทุน
อ่าถูกต้องเปิดประทุนด้วย
หล่อมาก หล่อแบบหล่อเหี้ยๆครับ วันนี้จะมาคุย ห้า คันของ Image ครับ ซึ่งผมแอบเห็น list แล้วรู้สึกว่าเชี่ย มึงมาไงวะเนี่ย เอามาเริ่มเดี๋ยวเราจะเรียงจากอันดับที่ ห้า ขึ้นไปถึงอันดับที่หนึ่ง เรียงตามความแบบอยากได้
โอเค โอเค
ไปถึงคันที่อยากได้มากๆ ซึ่ง ห้าคันนี้จะเป็น
ได้
ห้า คันที่ถ้ามีแล้วต้องพอ
พอ
เออ พอแน่นอนนะคันที่ห้า
พอแน่นอน
คือรถอะไรครับเข้าเลย
คันที่ห้าคือ Mitsubishi Pajero Junior สีเขียว
งงปะแล้ว request สีด้วยนะเฮียทำไมทำไมต้องสีเขียวอ่ะ
มันจะเป็น มันจะเป็นเขียวหัวเป็ดสวยมากเออ
อ่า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 แล้วทำไมต้อง Mitsubishi Pajero Junior ทำไมมึงพูดคล่องจังวะ
คือ เพราะว่าคือ search รถคันนี้หลายรอบมากแบบแบบว่าอยากเข้าไปดูรูปอะ
เพราะว่าอยากขับ
เพราะว่าอยากขับใช่อยากขับเพราะว่าแถวบ้านมันมีจอดอยู่คันหนึ่งแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเขาขับเลยมันจอดอยู่อย่างนั้นอะเราก็ขับรถกลับบ้านขับผ่านไปขับผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นแล้วเหมือนมันแบบ มันชอบอะแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็หายไปก็เลยต้องไป
อ่าอ่า อ้าว
search ดูรูปในเน็ตแทน
ก็คือตอนนี้รถที่จอดคันนั้นหายไปแล้ว
ใช่
ก็ขายแล้วตอนนี้ชัวร์
เออหรือไม่ก็เขาอาจจะขับ
ถ้า แล้วทำไมถึงอยากขับรถทรงเนี้ย
ออกไป คือจริงๆอ่ะเป็นคนชอบรถแบบ four wheel อ่ะ
อืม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 มันก็โฟร์วิวทุกคันอยู่แล้วรถอะไม่งั้นก็หกล้อไง
ไม่ใช่แบบว่า
ล้อเล่น ล้อเล่น
four wheel หมายถึงอันนี้ก็ไม่รู้
มันไม่ขำกับกูเลยวะ
โอเค
แต่ถ้าโฟร์วิวมันก็จะเป็นรถ
เนี่ยเรียกฝืนอ่ะ
อ๋อเหรอโอเคโอเค อ่ะโฟร์วิวคือขับสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่าอ่าก็คือทรงมันได้อะทรงมันแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะมันเล็กมากปาเจโร่จูเนียร์
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยมันขับสี่
เหรอ
เออมันโฟร์วิวได้
อันนี้ไม่รู้อ่ะมันเล็กแล้วมันแบบมันมีแค่สองที่นั่งอ่ะ
อ่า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 
แล้วก็ข้างหลังก็คือเป็นที่เก็บของก็คือมีสามประตูใช่ปะ
มันก็ดูเหมาะดูเหมาะสำหรับ
เออ
ผู้หญิงตัวเล็ก
มันเหมาะสำหรับคนที่ขับรถคันใหญ่ไม่คล่องแต่ว่าแบบอยากได้ความรู้สึกแบบแข็งแกร่งลุยๆอะไรเงี้ยดุดัน
ๆนี่ไงอ๋อ
ไม่เกรงใจใครคือเอาง่ายๆนะ
เออสี่ขับสี่ครับเป็นเป็นขับสี่เป็นขับสี่
ขับสี่ เอาง่ายๆคือมันเป็นรถที่ดูขับง่ายแต่ว่าได้ทรงที่มันแบบดู
เออแล้วมันมันดูแบบวัยเรียกว่าอะไรวัยรุ่นวัยรุ่นลุยป่าฮะ
แข็งแรงอะ เออดูเหมือนจะลุยป่าแต่จริงๆไม่น่านะ
ซึ่งเป็นคนชอบลุย
ไม่ชอบแต่ว่าอยากขับคือจริงๆแล้วอะตอนเด็กๆอะรู้สึกว่าแบบเราอะ
อ้าว
คือเป็นคนตัวเล็กแล้วก็อืมมาอยากแบบว่าพอคิดจะขับรถอะตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็จะชอบแบบซื้อของเล่นที่เป็นรถกระบะเพราะว่าเราจินตนาการว่าเราขับรถใหญ่แล้วคนจะเกรงใจเราอะไรเงี้ย
อ่า ทำไมอ่ะ แต่เครื่องมันพันซีซีเองอ่ะพันมันเขียนว่าพันเก้าสิบสี่อ่ะซึ่งมันน่าจะคือพันหนึ่งร้อยซีซีอ่ะ
ซึ่งไม่เข้าใจเลยว่าคืออะไรที่พูดมาเนี่ย
แปดสิบแรงม้า มัน โหเอาไม่เป็นไรคนคนดูรายการนี้รู้ครับว่าซีซีคืออะไรเครื่องเล็กมากมันไปหาข้อมูลมาแม่งแปดสิบซีซีเอ้ยแปดสิบแรงม้าเองอ่ะ
อือฮึ
คือแปดสิบแรงม้านี่คือแบบตอนที่เขาออกจากป้ายแดงนะไอตัวเลขที่เขาเขียนนั้นเนี่ยคือถ้าทุกวันนี้มันยังอยู่มาถึงรถมันปีประมาณแบบ
อืม เก้าหก
เก้าเก้าห้าไม่เกินเก้าแปดตัวสุดท้ายเก้าแปดมันอาจจะเปิดเหมือนมันเปิดตัวตั้งแต่แบบเก้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ
ยี่สิบห้าปีที่แล้วอะแปดสิบแรงม้ามึงว่าตอนนี้แรงม้าเหลือเท่าไหร่บวกความสึกหรอที่หายไป
อ๋อมันเสื่อมแล้วมันลดลงเหรอ
ใช่ใช่มันจะไม่ได้เป็นเลขนั้นตลอดไปซึ่งก็ดูเหมาะกับคนแบบอิมเมจดี
อืม ซึ่งจริงๆแล้วอะจะบอกว่าเป็นคนขับรถช้ามาก
ต้องอยู่เลนกลางนะ
ใช่อยู่เลนกลางตลอดไม่เคยไม่เคยแบบไม่เคยไปเลนขวาเลย
คนจะมีคำถามแน่ๆเอ้าแล้วทุกวันนี้อิมเมจใช้รถอะไรอยู่
ไม่บอกแต่บอกอันดับสี่รถคันแรกดีกว่า
โอเคนี่แม่งอยู่เป็นด้วยนะเฮียโคตรดารา
รถคันแรก
ก็แค่ดูดูกันอยู่อะครับ
ที่ได้นั่งตอน
อ่ะเอามาข้ามแล้วเหรอนี่ข้ามไปอันดับสี่โอเคอันดับสี่ครับรถอะไรครับ
เด็กๆอันดับสี่ค่ะแคมรี่ชื่อทางเทคนิค
ไม่ต้องเอารหัสก็ได้มึงมันคือตัวแรก
อ๋อ มันคือโอเคแคมรี่ตัวแรกในชีวิตแล้วก็เป็นตัวแรกที่ไทยนำเข้ามาด้วยข้างในมันจะเป็นเบาะแบบผ้าเหมือนเหมือนเหมือนกำมะหยี่อะใช่ปะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้มันคือ Camry เอส
เออสีครีม
เอ็กซ์ วี สิบ ครับมันคือตัวแรกมันก็ถ้าถ้าคนอื่นเขาจะเรียกกันเขาจะเรียกแบบ
อ่า
Camry ออสเตรเลียเพราะมันเหมือนเหมือนสเปคออสเตรเลียเอาเข้ามาอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเบาะผ้า
ใช่เบาะผ้าแล้วมันจะเป็นแบบผ้าแบบนิ่มๆอ่ะไม่ใช่ผ้าแบบทุกวันเนี้ยผ้าแบบมีขนอ่ะ
สมัยนั้นมันฮิตอืม กำมะหยี่พอเวลาลูบมันจะเข้มปาด
เออ ใช่ใช่ใช่
ไปปาดมามันจะเข้มอ่อน
ใช่มันสีข้างในเป็นสีครีมแล้วข้างนอกอะเป็นสีแบบสีเงินที่แบบอมฟ้าอธิบายไม่ถูกที่ไม่ค่อยเห็นตอน
สีฟ้า
มันไม่ใช่สีเทานะแต่มันเป็นสีเงินอมฟ้าแล้วมันก็มุกมุกเพราะว่ามันเป็นรถคันแรกที่จำความได้ว่านั่งอะ
เออมันเป็นฟ้าเทาอ่ะ เออมันจะมีตัวนั้น
แล้วรู้สึกว่ามันนั่งสบาย
หมายถึงว่ารถคันแรกในชีวิตที่เคยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในรถเงี้ยเหรอ
ที่จำความได้อะ
อ๋อที่จำความได้คือเป็นรถพ่อเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ค่ะรถคุณพ่อคือตอนนั้นคุณพ่อทำงานบริษัทหนึ่งแล้วเขาก็แบบเป็นรถประจำตำแหน่ง
เชี่ยโคตรคลาสสิกรถประจำตำแหน่งคันเมื่อกี้คือแคมรี่ออสเตรเลีย
อ่าฮะ
มันถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นเครื่องแบบสองพันสองสมัยนั้นอะแล้วได้นั่งเยอะไหมตอนนั้นถึงจำได้มาถึงทุกวันนี้
อืม ก็ ไปโรงเรียนอะทุกวัน
พ่อไปส่งด้วยคันนี้อ๋อนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่อยากจะมีเฮียเจ๋งว่ะ
ใช่ ไม่มันจำเป็นมูดได้แล้วพอโตขึ้นมาเห็นรูปอะแล้วมันก็จะนึกออกไง
อ่าอ่าอ่า อ๋อแล้วพ่ออ่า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 เอาไปต่อคันที่สามคันที่สามคือรถอะไรครับ
วอลโว่หนึ่งสี่ห้าค่ะอืม
อันเนี้ยคือ Volvo จริงๆมันคือหนึ่งสี่ศูนย์ซีรีส์คือ Volvo มันจะเป็นเหมือนแบบเขาจะไม่ใช้เรียกวากอนอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นรหัสอันเนี้ยอันเนี้ยไอ้สี่หนึ่งสี่ห้ามันคือรหัสเหมือนรหัสตัวรหัส body อะ
อืม
ว่า
ทรงนี้รุ่น
ถ้าหนึ่งสี่สี่จะเป็นสี่ประตูหนึ่งสี่ห้าจะเป็นแวน
อ่า
ซึ่งเขาจะเรียกเหมารวมว่าเป็นหนึ่งสี่ศูนย์ซีรีส์
คือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าชอบวอลโว่มาก
มากเลยเหรอ
หลายเปิดดูรูปรถวอลโว่เก่าๆก็คือแบบ ไม่มีรูปไหนที่สะดุดว่าแบบไม่ชอบอะ
อืม
คือเพราะว่ามันเหลี่ยมไงมันเหลี่ยมมาก
อ่ามันชนะต้องเหลี่ยมอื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 ม
มันเหลี่ยมมากจริงๆมันแหลมแทบจะแหลมเลยอะเออ
มันเป็นยี่ห้อเดียวที่ยังเหลี่ยมมาจนยันปีสอง่พันอ่ะสองพันกว่า
ใช ใช่ใช่แต่ว่าที่เลือกรุ่นเนี้ยที่มันเป็นแบบ ข้างหลังมียาวๆเอออ่าใช่เพราะว่าเราอะคำนึงถึงการแบบว่าสมมุติว่าเราจะเอาของขนของไปไหนมาไหนอะแล้วมันดูแบบ
แวนท้ายยาวๆอ่าอ่าอ่า มันดูอ่าขนของได้เยอะ
practical และยังสวยอยู่แล้วดูเป็นรถครอบครัวดูอะไรอย่างเงี้ย
ขนอะไรปกติต้องเยอะขนาดนี้
ก็ไปเที่ยวไปอะไรไปเล่นดนตรีไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมขับอย่างนี้ไปเล่นดนตรีนี่เท่เลยนะ
โหเท่มาก
เขาเป็นคนที่ชอบแต่อารมณ์จริงๆเนาะ
เออไม่ไม่ไม่มีความ
ไม่ไม่ศึกษาเพิ่มไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ใช่เรื่องผิดไอ้เหี้ยแต่เขามีเรื่องข้อดีอีกข้อนึงคือ Volvo for Life นะสโลแกนของ Volvo
ไม่เขารับประกันทั้ง ตลอด
ไม่มันคือแบบทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo สมัยนั้นน่าจะมีติ๊กเกอร์แปะท้ายรถเลยเว้ย
อ๋อเออคือ
แปะที่กระจกอ่ะ
วอลโว่เป็นรถที่แข็งมากเพราะว่ามีหลายคนมาเล่าให้ฟังว่าแบบขับวอลโว่แล้วแบบทนแรงหรือว่าคว่ำหรืออะไรแต่คนข้างใน
ใช่ ไม่มีชื่อกูเนาะไม่มีไม่มี
ไม่เป็นไรเลยเออคือมันแข็งมากจริง
ใช่เขาเป็นเป็นรถที่เรียกว่าอะไรนะขึ้นชื่อที่สุดเรื่องความปลอดภัยใครที่ขับวอลโว่รุ่นนี้
มีเปล่าอ่ะอยากเห็นอ่ะ
มี
แบบในทุกวันเนี้ย
เคยเห็น เคยเห็นเคยเห็นมีสวยๆอยู่
อันดับสองค่ะ
อันดับสองคือรถเลยครับ
เอ่อ ชื่อที่รู้จักเขาครั้งแรกอ่ะคือ Honda Civic ทรี Door
เชียโด
สีแดงซึ่งจริงๆแล้วมันคือ
สามประตู
Honda Civic อี จี แล้วก็จะย้ำว่าต้องเป็นสีแดง
อ่า ทำไมต้องเป็นสีแดงเท่านั้น
เพราะว่ามันสวย ในสีแดงอะ
อ่ะแล้วสีอื่นไม่สวยเหรอ ไม่ชอบชอบสีแดง
ไม่ไม่ได้ชอบสีแดงจริงๆชอบสีเขียว แต่ว่ารุ่นเนี้ยพอมันเป็นสีแดงแล้วมันรู้สึกแบบเออวัยรุ่นเว้ย
เชี่ยเออวัยรุ่นไออันที่ส่งมาให้เนี่ยรูปเนี่ยมันคือสเปคตัวญี่ปุ่นนะ
อ๋อเหรอ
มันจะมีสเปคตัวไทยกับตัวญี่ปุ่นอีกนะ
แต่เราเคยเจอในบนถนนนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไอ้รูปเนี้ยล้อล้อตอนเนี้ยคือห้าหมื่น
แค่ล้ออะนะหนึ่ง
ล้ออย่างเดียวเออสี่วงสี่วง
อ๋อสี่
ซึ่งตอนเนี้ยมูลค่า Civic อี จี เนี่ยถ้าเป็นสเปคที่เป็นของตัวญี่ปุ่นอะคืออธิบาย
อืม
Image และทุกๆคนไปพร้อมกันก็ได้ที่ของสเปคตัวนอกมันแพงเพราะว่าสมัยก่อนอะไทยมันมีการลดต้นทุนเยอะมากเช่นที่ญี่ปุ่นสเปครถเป็นแบบนี้พอเอาเข้ามาไทยมันเอาของสิ้นเปลืองที่รู้สึกว่าไม่ได้ใช้แน่ๆออกไป ฟังก์ชันต่างๆหายไปเยอะเช่นพวกแบบเบาะที่เป็นนั่งแบบอบโอบแอร์ออโต้ที่เก็บของจุกจิกญี่ปุ่นมันจะมีที่ของเก็บของจุกจิกเยอะแยะไปหมดเว้ยหรือแม้กระทั่งไอ้พวกที่ตัวตัวที่เขี่ยบุหรี่อ่ะคนญี่ปุ่นเขาดูดบุหรี่ในรถใช่ไหมแต่มันจะมีฟังก์ชันสำหรับคนที่ไม่ได้ดูดบุหรี่ในรถที่ตรงเนี้ยจะกลายเป็นที่เก็บของแล้วเป็นข้างในเป็นไหมพรม
อ๋อ เออเออ อืม อื
แล้วก็เขียน no smoking
ม
อะไรพวกเนี้ยถูกถอดออกไปเยอะตอนเอาเข้าไทยฟังก์ชันสิ้นเปลืองมันหายไปแล้วเขาก็คือเหมือนเนี่ยตรงนี้แหละที่กำไรซึ่ง
อ๋อ
Civic สามประตูมาอยู่ใน list เพราะว่ายังไม่ได้ตอบ
อ๋อเพราะว่ามันดูแบบ มันดูวัยรุ่นอะมันดูแบบจี๊ดจ๊าดตัวจี๊ดอะแต่ว่า
วัยรุ่นยุคเก่า
ถ้ามีตังค์นะ
เอ้ยถ้ามีคนถามทำคันนี้มันมนนะไหนบอกชอบรถเหลี่ยม
เออทำไมคันนี้มันมนใช่ไหม
อ่ามีเกณฑ์ที่ชอบ
หนึ่งก็คือเหลี่ยมแล้วใช่ปะ
อืม
สองคือยาว จะสังเกตว่า
ทุก
วอลโวแคมรี่
ปาเจโร่ไม่ยาว
ไม่ไม่ปาเจโร่เหลี่ยมไง
อ๋อ อ๋อเหลี่ยมโอเค
โอเค
ไม่เหลี่ยมก็ยาว
ไม่เหลี่ยมก็ยาวหรือทั้งคู่
แต่คันนี้คันนี้ก็ไม่ได้เหลี่ยมแล้วก็ไม่ได้ยาว
แต่ว่าหน้ามันยาวกว่า
อ๋อหน้ามันยาวอ่ะเมื่อกี้คือเหตุผลคือหน้ายาวสรุป
เออแต่ว่าถ้าเหตุผลทางอารมณ์อ่ะคือว่ามันรู้สึกเหมือนมันเป็นรถที่แบบมันดูตัวจี๊ดแต่ว่ามันดูไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจี๊ดแบบซิ่งขนาดนั้นอ่ะมันนึกถึงแบบเหมือนวัยรุ่นเก้าสิบอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ก็ใช่มันคือเก้าสิบเลย
เออมันคือแบบมันทำให้เรานึกถึง ชีวิตที่เราไม่ได้ใช้อ่ะแต่พูดถึงเก้าสิบมันมีเสน่ห์มากถึงแม้ว่าเราไม่ทันอ่ะเราก็ยังรู้สึก relate กับมันได้อ่ะ
โมเมนต์ อืมอืมอืม เราไปตามใช่ไหมอืมอืม อ๋ออีเมจชอบรถที่เป็นแบบสัดส่วนหน้าหลังเท่ากัน
เออเกือบเกือบเท่า
อย่างนี้ปะ
เป็นมีสามประตูกับห้าประตูเลยเหรอใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่
เป็นสามประตูกับห้าประตูท้ายเป็นเปิดยกทั้งบานหมดเลย
อ๋อเขาอ๋อเออว่าใช่รถแทบทุกคัน
เห็นไหมบอกแล้วมีสเปค
อ๋อมีสเปคว่าเอออีเมจชอบรถที่เป็นแบบสามประตูไม่ก็ห้าประตูซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถท้ายตัด
เออ
ใช่ อี จี ก็ใช่หนึ่งสี่ห้า
ปาเจโร่ก็ใช่
ใช่เป็นรถท้ายตัดหมดเลย
เออ
อ๋อก็คือสรุปก็คือชอบทรงรถที่เป็นเหมือน moment แบบไม่ใช่เป็นรถทรงเก๋ง ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
จริงๆเออใช่ แต่ว่า
ไม่ใช่เท่ากัน
เว้นให้แคมรี่เพราะว่าเป็นรถวัยเด็ก
เป็นตัด อ๋อ งั้นแปลว่าคันที่หนึ่งของเราครับก็จะเป็นรถทรงนี้เหมือนกันนั่นคือรถ
Range Rover Classic หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ค่ะ
หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
มันเป็นแค่ refurbish ของ
ระบุด้วยเออ
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
เป็นสีทองใช่ไหม
สีมันเหลืองอะสีเหมือนแบบเหมือนสีครีมอะ
สีเหลืองเหลือง ชื่อสีเหลืองชื่อสีบาฮามาโก
Bahama Gold
มันโกยังไงวะมึงโกยังไง
มันมันก็ไม่โกมันก็อาจจะอาจจะมีมุกปะ
อ๋อมันก็แอบทองนะเว้ยมันเป็นเกล็ดเกล็ด เออมันเป็นมุกมุก
เออไม่แน่
ซึ่งมันคือสามประตู
อ่า
ความพิเศษของรุ่นนี้คือ
ความพิเศษของรุ่นนี้คือ
ว่ามึงไม่ต้องอธิบายทำไมถึงชอบ
อ๋อทำไมถึงชอบคือคือรถยี่ห้อรถที่ชอบที่สุดอะก็คือ Range Rover Land Rover
อืมอืมอืม
อะไรอย่างงี้ก็คือคุณพ่อเคยขับ Land Rover เคยนั่ง Land Rover Freelander แล้วเลยติดทรงนั้นมามั้งชอบและยิ่งถ้ามียาง
ข้างหลัง
ข้างหลังอะยิ่งชอบเลยถึงแม้ว่าอืม
อืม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 ก็คือเป็นเป็นสายลุยเพราะคันที่หนึ่งกับคันที่ห้าก็ดูเป็นลุยลุยหมดเลยนะ
เออคือแบบอาจจะเป็นการแบบเติมเต็มใน part ที่ตัวเองไม่มีอะไรเงี้ยคือจริงๆมันไม่ใช่คนลุยเลยแบบให้ไป camping อย่างเงี้ยไม่ได้
ขอทรงลุย
เออแต่ว่าขอขอให้ลุกลุยไว้ก่อน
แต่คันที่ระบุมาเนี่ยไปเห็นมาจากที่ไหนทำไมถึงสีนี้
คัน Range Rover เนี่ยเหรอ
เออ
ก็คืออย่างนี้มามี Pinterest แล้วเราก็จะมีหลาย ๆ บอร์ด วันนี้อยากดูรถเราก็สร้างบอร์ดรถไว้แล้วมันก็จะมีแบบแนะนำ
ไถไปเรื่อย
เราก็จะ pin บางอันไว้ใช่ปะเสร็จปุ๊บเราก็กดแบบ more ideas แล้วมันก็จะแนะนำรูปคล้าย ๆ กับที่เรา pin ไว้ แล้วมันก็ไปเจอเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ๆอ๋อคือผมมาจาก Pinterest
สามคันบนแล้วกัน เพราะว่าสองคันล่างนี่ในชีวิตจริงเออ
Camry อ่ะอันนี้คือชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ซึ่งไอ้คันที่คุณเอามาครับ คุณอาจจะยังไม่รู้ครับ ผมไปหาข้อมูลครับ มันมีแค่สิบคันครับ ไอ้รุ่นเนี่ย มันคือเป็นตัวสามประตูที่เขาชื่อชื่อโปรเจกต์อะไรสักอย่าง Land Rover Classic อ่ะเขาไปเอาตัวสเปคปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดอ่ะเอากลับมาทำใหม่
เออ
แล้วก็มีแค่สิบคันทั่วโลก ซึ่งเป็นตัวแบบสามประตู คือปกติไอ้ตัว Land Rover Class Land Rover Classic เนี่ยมันก็มันก็หายากมากๆแล้ว
อืม
ที่จะเอาสวยๆอ่ะ แต่พอไอ้ไอ้ไอ้คันเนี้ยที่เป็นสี
อืม
Bahama Gold แล้วก็เป็นสเปคของมันเนี่ยมันสิบคันเลยไปอิม มันคือคันที่หนึ่งของจริงแหละ
แค่สิบคันอะ เข้าใจมันคือในฝันจริงๆนะ
ต้องสีนี้เท่านั้นด้วยฮะ สีอื่นขับปะ
ก็ ขับขับ
อ๋อ <laughs> แต่ว่าถ้าให้เลือกเอานั้น
คือแต่ว่าถ้าให้เลือกก็เอาสีนี้แต่ว่าคือทั้งหมดเนี้ยมีแค่อันเดียวที่จะต้องเป็นสีนั้นก็คือ Honda Civic อี จีจะต้องเป็นสีแดงเท่านั้นสีอื่นจะไม่เอาเลย
สีแดงเท่านั้น ใครมีสีแดงคอมเมนต์โชว์นะครับ เดี๋ยวให้อีเมลมากดดู ขอแบบเดิมๆมามาอวดหน่อย
สีสี Bahama Gold สวยจริงประเด็นก็คือเราไม่ค่อยเห็นสีเหลืองแบบนี้ไง
อืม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 
มันเป็นเหลืองที่แบบนุ่มๆอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เหลืองแบบอืม
ซึ่งเอาจริงๆในสมัยนั้นนะคนอาจจะมองว่าเป็นสีประหลาดนะเว้ยเพราะเพราะหลายๆสีในเมื่อก่อนที่มันแบบเป็นสีแบบอะไรก็ไม่รู้ออกมา
เออ
มันไม่มีคนซื้อนะ
เออ ขายไม่ค่อยได้เนาะ
เออแล้วมันก็จะกลายมาเป็นสีฮิตในปัจจุบันที่มันดูหายาก
เออใช่ใช่
ห้าคันของ Image เอาจริงๆเนี่ยไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนวาง list นี้ออกมานะจริงนะเว้ยมันคือมันคือห้าคันของคนแบบคนแบบพวกกูเลยนะ <laughs> จริงๆคนแบบที่ชอบรถอ่ะซึ่ง Image ไม่มีใครรู้หรอกว่า เฮ้ยอิมเมจชอบรถเอาจริงๆไม่มีใครรู้ถ้าถ้าเราไม่รู้จักกันนะกูไม่มีใครรู้หรอกหมายถึงเรากูรู้เพราะว่ามึงคุยกับกูเรื่อยไงเรื่องรถ
อืม ไม่ไม่กล้าพูดว่าชอบรถเพราะว่าชอบดูเฉยๆไงแล้วก็ชอบจินตนาการว่าขับอะไรอย่างเงี้ย
มึงชอบดูก็ชอบแล้วผู้หญิงเขาไม่ได้มาชอบนั่งดูรถกันนะส่วนใหญ่ไม่ได้จะมาจัดหรอกนะว่าแบบผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่รู้สึกแค่ว่าความชอบของผู้หญิงกับความชอบของผู้ชายด้วยทาง physical ของตัวเองอ่ะ
อ่า
มันเป็น ผู้หญิงส่วนน้อยจะชอบความเร็วหรือการขับรถหรืออะไรเงี้ย อันนี้คนเลยมองไงว่าแบบผู้หญิงมันจะต้องเป็นแบบนั้น
เออ แต่เราแต่อิมชอบขับรถมากเลยนะแล้วเวลาขับอะในรถที่ขับอยู่ทุกวันเนี้ยก็จะชอบจินตนาการว่าสมมุติว่าเปิดเพลงแจ๊สอย่างเงี้ยก็แบบโอเคเรากำลัง
ขับรถ
ขับ วอลโวหนึ่งสี่ห้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเปิดเพลงแบบเนวาน่าก็ต้องเป็น
เท่ๆ อืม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 
Honda Civic อี
อ่าวัยรุ่นวัยรุ่น
จีอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนั้น
เอามารวมมารวมกันดีกว่าว่าอิมเมจใช้เงินไปเท่าไหร่
โอ้นี่แหละเป็นตอนที่น่ากลัวที่สุด
อันนี้แหละสนุกคันที่ห้าครับ Pajero Junior เฮ้ยนี่ราคาเขาแอบหลังไมค์มาอยู่ว่าเขาจะซื้อ
อ่าเจอประมาณสามแสน
มึงอยากได้จริงนะเนี่ย
ใช่
ซื้อแน่เลยว่ะทรงเนี้ย
ปาเจโร่จูเนียร์คือมันนึกออกป่ะมันแบบเหมือนอุปทานอ่ะมันเห็นทุกวันอ่ะ
อ่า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  Camry เอส เอ็กซ์ วี สิบเอาสภาพไหนสภาพแบบพร้อมใช้งานเลยปะ
เอาสภาพแบบตอนเด็กๆอ่ะ
สภาพแบบอย่างนั้นน่าจะมีประมาณแสนหนึ่ง
เฮ้ยจริงป่ะ
ถูก
ทำไมถูกจังอ่ะ
ถูกมากตัวเนี้ยลอง search เนี่ย Camry ออสเตรเลียเนี่ย
แล้วมันนั่งสบายนะ
ใช่รถมันใหญ่นะ
เออมันข้างในมันพื้นที่ใช้สอยคือตอนนั้นเด็กด้วยแหละมันก็เลยยิ่งใหญ่อ่ะ
เนี่ยสี่หมื่นก็มี
แต่ว่าแบบเออแล้วเราไปทำสีเป็นเป็นสีนั้นเฮ้ย
อุ้ยทะเบียนสวยเลยว่ะ เฮียทะเบียนสวยว่ะ
เฮ้ย โดนเองแล้วปะเนี่ย
วอลโว่ ถ้าสวยๆอ่ะลองหาดิอ่ะเนี่ยถ้าเป็นหนึ่งสี่สี่เป็นเก๋งแสนสอง
อืม เฮ้ยสีนี้สวย
แต่นี่คือเป็นไม่ไม่ใช่แวนนะ
อ่ะอ่ะเอาเอาราคากลางอ่ะ
ไม่มันต้องราคามากกว่านี้ตีไปสองแสนเพราะว่าถ้าเอาสวยๆคือแสนกว่าบาทแน่ๆมีให้เห็นแน่ๆหนึ่งสี่สี่ตีไปสองแสนนะ
รุ่นประมาณเนี้ย เออ โอเค
สองแสนห้าแล้วกัน
หนึ่งสี่ห้าสองแสนห้า
สองแสนห้าครับ Honda เอาสภาพแบบ
สภาพแบบในรูปอะ
ป้ายแดงรถสีแดง
สภาพกิ้งอะตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตีมันมีราคากลางไม่ได้หรอกรถพวกเนี้ยตีไปสองแสนเอาแบบเนี้ยบเหมือนรถป้ายแดงเลยนะ
อ่ะโอเค
สองแสนแต่ว่าเป็นเป็นสเปคไทยเป็นรถไทยทั้งคัน
สองแสน ตอนนี้แปดแสน
อันดับหนึ่งตอนนี้อันนี้เท่าไหร่นะ Land Rover Classic
Range Rover เมื่อกี้
แม่งไม่มีราคากลางแน่ๆแต่มีราคาตอนเปิดตัว
ไม่มี ห้าล้านไงห้าล้านแปดปะ
ห้าล้านแปดคือเปิดตัว
ห้าล้านแปด
ตอนที่เขาเอาทำออกมาขาย
ก็คือ Range Rover อะ
แต่มีสิบคัน
คันเดียวอะซื้อไอ้สองสามสี่ห้าได้อย่างละสามคัน
ซึ่งถ้าสมมติว่าเสียภาษีนำเข้า
ตีไปเลยสิบสิบล้านไปเลย
ตีไปสิบล้านยังไม่มีภาษีนำเข้านะเพราะว่าเชื่อว่าถ้ามีแค่สิบคันบนโลกใบเนี้ยสิบล้านคูณสามร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อเมื่อกี้เราบอกกันที่สิบล้านใช่ไหมสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สามสิบล้านไง
เออ เออ ทำไมต้องคูณด้วย
สามสิบล้านอิมสามสิบล้านมาตายตรงคันสุดท้ายนั่นแหละ
เออคันอื่นแบบ คี budget
เออดูซื้อได้หมดเลยคันอื่นอะเอาแล้วสามสิบล้านไม่ต้องบวก
สาม สามสิบล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
มึงเป็นใครอ่ะ
บวกมาเรื่อยเลยนี่ไงสามสี่
สามสิบล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
โอ้ my god
อันดับที่ห้าครับ Pajero Junior สีเขียวหัวเป็ดครับของน้องอิเมจครับอันดับที่สี่ครับ
หัวเป็ด
Camry เอส เอ็กซ์ วี สิบ สีน้ำเงินเทาเนาะ
เงินเออเงิน
เออบอลบอล
ประมาณนั้นบอลบอลเออ
เดี๋ยวหารูปเดี๋ยวส่งรูปไปให้ดูอันดับที่สาม Volvo หนึ่งสี่ห้าครับสีต้องมีสีด้วยปะอ๋ออันนี้ไม่ต้องมีสีอันดับที่สอง
ไม่สีอะไรก็ได้
Civic อี จี ครับสีแดงเท่านั้น
เท่านั้น
อันดับที่หนึ่ง Range Rover Classic ตัวพิเศษหนึ่งเก้าแปดเจ็ด Refurbish สีทอง
บาฮามาโก
Bahama Gold ครับอ่าไหนอิมเมจฝากฝากอะไรมีอะไรจะฝากไหม
ฝากรายการห้าคันพอ
อ๋อเฮียฝากให้กูด้วยวะน่ารัก
แล้วก็เพจบ้านรถเก่าแล้วก็เอ่อ
เฮ้ย
Infinite Media ใช่ไหมคะ
เฮ้ยใช่ครับ
โอเค
ไม่ผมให้คุณฝากของตัวเองก่อนนะเนี่ยไม่ต้องดังแล้วโอเค
อ้าว ไม่
เขาดังอยู่แล้วเราต้องฝากเขา
แล้วก็ฝาก ฝาก อิมเมจสุธิตาจาก Small Room ด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างช่องทางการติดต่อ
ก็มี Facebook อิมเมจ สุธิตา แล้วก็ Instagram Twitter TikTok Image Swift สิบสาม ค่ะ แล้วก็ YouTube เข้าไปดูผลงานต่างๆได้ที่ Channel ของ Small Room Music ค่ะ
อ่าไหนลอง ปิดรายการดูครับปกติแขกรับเชิญผมปิดรายการทุกคนอยากปิดแบบไหนปิดเลย
อยากปิดไหนปิดเลย เดี๋ยวเดินไปปิดกล้อง
เฮีย ชอบอ่ะ